สวัสดีนักเรียนชั้นม.1 ที่น่ารักของครูทุกคนนะครับสำหรับในคลิปนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องของการคูณจำนวนเต็ม หลังจากที่เราได้เรียนการบวกและการลบจำนวนเต็มไปแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาดูเรื่องของการคูณจำนวนเต็มกันบ้าง ก่อนที่จะไปเริ่มคูณนะครับ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับการคูณก่อน สัญลักษณ์ทางการคูณนะครับ สามารถเขียนได้หลายรูปแบบ ซึ่งหน้าตาที่เราคุ้นเคยกันก็คือ จะเป็นเหมือนเครื่องหมายกากบาทแบบนี้นะครับ อย่างเช่น7คูณ5แบบนี้นะครับ ที่เราคุ้นเคยกัน นอกจากหน้าตาแบบนี้แล้วนะครับ ยังมีหน้าตาแบบอื่นอีกนะครับ ก็ อย่างเช่นอันนี้ครับ มีจุดเป็นจุดอยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของ7คูณ5เช่นกัน โดยที่จุดเนี่ยต้องอยู่ตรงกลางนะครับ หรือถ้าไม่เป็นจุดตรงกลางแบบนี้ เขียนโดยใช้สัญลักษณ์วงเล็บแบบนี้ก็ได้เช่นกัน อันนี้ก็คือคูณเหมือนกันนะครับ มีวงเล็บ2อันติดกันแบบนี้ หรือจะมีแค่วงเล็บอันเดียวอยู่ข้างหลังแบบนี้ หรือจะมีวงเล็บอันเดียวอยู่ข้างหน้า แบบนี้ก็ได้นะครับ ก็เป็นสัญลักษณ์ของการคูณทั้งหมดเลย พวกนี้นะครับคือสัญลักษณ์ของการคูณสามารถเขียนแทน กันและกันได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นแค่กากบาทแบบนี้อย่างเดียวนะครับ ต่อมาครับเรามาดูเคล็ดลับนะครับ เคล็ดลับการคูณหรือเทคนิคการคูณ เพื่อให้เราคูณกันง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ เหมือนกับการบวกและการลบนะครับ แล้วก็จะมีการเกี่ยวข้องเกี่ยวกับชนิดของจำนวนเต็ม โอเค ถ้าเป็นชนิดเดียวกัน ถ้าเป็นจำนวนเต็มชนิดเดียวกันนะครับ ถ้าคูณกันแล้วคำตอบจะได้เป็นบวกครับ ก็คือไม่ต้องใส่ลบ ไม่ติดลบนั่นเอง ชนิดเดียวกันคูณกันเป็นบวก หรือว่าไม่ใส่ลบเนาะ แต่ว่าถ้าต่างชนิดกันครับ ต่างชนิดกันคูณกัน คำตอบจะเป็นลบ ก็คือจะติดลบนั่นเอง ต้องใส่ลบในคำตอบนั้นด้วย นะครับ คำตอบจะติดลบ เวลาเราคูณอะไร เราคูณเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ต้องใส่ลบที่คำตอบด้วย โอเค เรามาดูตัวอย่างกันเลยครับ อีกอันนึงครับ สมบัติของการคูณ ด้วย0และ1ครับ อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ การคูณด้วย0และ1นะครับ นักเรียนควรจะทราบไว้นะครับอันแรกเนาะคูณ0นะครับ0คูณอะไรก็ได้0ไม่ว่า0จะคูณกับจำนวนไหนก็ตาม จะมากแค่ไหนหรือว่าจะติดลบนะครับคำตอบก็จะเท่ากับ0ส่วน1ครับ1นะครับคูณกับอะไรจะได้ตัวเดิมนะครับ ไม่ว่าจะ1คูณ5ก็ได้5อย่างเงี้ยนะครับ ก็คือจะได้ตัวเดิมโอเค ถ้าเข้าใจตรงนี้แล้วนะครับ เข้าใจเทคนิคแล้วก็สมบัติการคูณด้วย0และ1แล้วเนี่ยนะครับ เราไปดูตัวอย่างกันเลยครับ ตัวอย่างที่ 1 ครับ7คูณ14ครับ7คูณ14 7คูณ14แล้วก็จะดูว่ามันเป็นชนิดเดียวกันเนาะเพราะว่ามันอันนี้ก็ไม่มีลบอันนี้ก็ไม่มีลบเพราะฉะนั้นก็ได้คำตอบแบบไม่ติดลบนะครับ7คูณ4ก็จะได้เท่ากับ 98 นั่นเองนะครับอันนี้ก็ดูสูตรคูณช่วยได้นะครับหรือจะตั้งคูณ ก็ได้เช่นกันนะครับ หลักๆก็คือว่าต้องดูว่าจะเติมลบหรือไม่เติมลบหลังจากที่เราหาผลคูณได้แล้วนะครับตัวอย่างที่2ครับ5ลบ5คูณกับลบ4ครับติดลบเหมือนกันเห็นไหมครับเป็นจำนวนเต็มลบเหมือนกันมีลบเหมือนกันทั้ง2อันเพราะฉะนั้นคำตอบจะไม่ติดลบนะครับก็คูณกันตามปกติเลยก็5 4 20เนาะข้อนี้ก็ตอบ20ได้เลยคำตอบไม่ติดลบเพราะว่าเป็นจำนวนชนิดเดียวกันนะครับ ต่อมานะครับ ตัวอย่างที่3สัญลักษณ์จุดแบบนี้ก็คือคูณเนาะลบ7คูณ3นะครับลบ7คูณ3เรารู้แล้วว่า7 3 21 7 3 21ครับแล้วก็มาดูว่าเราจะเติมลบหรือไม่เติมเนาะอันนี้เป็นจำนวนเต็มลบส่วน3เนี่ยเป็นจำนวนเต็มบวกเห็นไหมมันต่างชนิดกันอันนึงมีลบอันนึงไม่มีเพราะฉะนั้นเวลาเราคูณกันไปแล้วนะครับก็จะต้องใส่ลบเข้าไปด้วยก็จะติดลบเป็นลบ21นั่นเองเราไปดูตัวอย่างที่4นะครับตัวอย่างที่4ก็คือ10คูณกับลบ9นะครับ10คูณ9ได้90นี่แหละเนาะทีนี้เราก็ดูว่าเราจะเติมลบหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นจำนวนเต็มบวกก็คือไม่มีลบอยู่ข้างหน้าอันนี้เป็นจำนวนเต็มลบคือติดลบอยู่เพราะฉะนั้นต่างชนิดกันคูณกันคำตอบติดลบนะครับเท่านี้ตอบลบ90นั่นเองต่อไปนะครับตัวอย่างที่4นะครับลบ10คูณ0จำได้ไหม0คูณกับอะไรก็ได้ได้0นะครับ0คูณกับอะไรก็ได้0ไม่ว่ามันจะติดลบหรืออะไรก็ตามไม่มีลบ0นะลูกนะ ต่อมา5นะครับ5ข้อที่5ครับ ลบ1คูณ3ครูบอกว่า1คูณกับอะไรก็ได้ตัวเดิมถูกไหม1คูณกับ3ก็ต้องได้3ถูกปะแต่ว่า1นะมันติดลบใช่ไหมลูกแต่ว่า3อ่ะมันไม่ได้ติดลบมันเป็นจำนวนต่างชนิดกันเพราะฉะนั้นก็ต้องติดลบ3นั่นเองนะครับในข้อที่5เนาะต่อไปครับเราไปดูข้อที่6และข้อที่7ครับข้อนี้พิเศษนิดนึงมี3ตัวนะครับมี3ตัวกำลังคูณกันอยู่ในการคูณกันเยอะๆแบบนี้นักเรียนต้อง ดูดีๆนะครับดูดีๆค่อยๆทำไปโดยเริ่มทำจากในวงเล็บก่อนนะครับสำหรับข้อตัวอย่างที่6นะครับในวงเล็บจะอยู่ก้อนหน้าเนาะอันนี้ ต้องเอา5คูณกับลบ8ก่อนแล้วก็5คูณกับลบ8 5คูณกับลบ8 8 5 40โอ้นี้ง่ายอยู่แล้วเราท่องสูตรคูณได้8 5ขีด40แต่ว่าอันนึงเป็นติดลบเพราะฉะนั้นก็จะได้เป็นลบ40จากนั้นเอาลบ40ไปคูณกับใครครับคูณกับ4ที่อยู่ข้างหลังคูณกับลบ4ที่อยู่ด้านหลังถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็จะได้เป็นเท่าไหร่เนี่ย ได้เป็นลบ40คูณกับลบ4อุ้ยอันนึงมีลบอันนี้ก็มีลบเหมือนกันเป็นชนิดเดียวกันเพราะฉะนั้นคำตอบจะไม่ติดลบนักเรียนก็ไปหาผลคูณของ40คูณกับ4เนาะ4 4 16โอเคเติม0ไปอีก1ตัวเป็น160นั่นเองไม่ติดลบนะครับเพราะว่ามันเป็นจำนวนชนิดเดียวกันต่อมาข้อที่7นะครับตัวอย่างที่7ลบ7นะครับคูณกับในวงเล็บลบ4คูณลบ6นะครับลบ4คูณลบ6เนาะ เป็นจุดตรงกลางนะครับก็คือเป็นสัญลักษณ์ของการคูณเช่นกัน อันนี้วงเล็บอยู่ด้านหลังนะครับวงเล็บอยู่ด้านหลังเพราะฉะนั้นต้องไปทำในวงเล็บก่อน เอาลบ4คูณกับลบ6ซะก่อนนะครับวงเล็บอยู่ด้านหลังก็ทำที่วงเล็บข้างหลังก่อนเนาะลบ4คูณลบ6 6 4 24เป็นลบเหมือนกันเพราะฉะนั้นไม่มีลบนะครับโอเคทีนี้ตัวข้างหน้ามีใครอยู่มีลบ7อยู่ คูณกันเนาะลบ7คูณกับ24อันนึงมีลบอันนึงไม่มีเพราะฉะนั้นคำตอบจะต้องติดลบใส่ลบไว้ก่อนได้เลยจากนั้นเราก็ไปหาผลคูณนะครับนักเรียนอาจจะตั้งคูณก็ได้เนาะ7คูณกับ24นะครับจะได้100นะครับ68นั่นเองนะครับ ก็จะได้คำตอบเป็นลบ168นั่นเองต่อมานะครับเดี๋ยวให้นักเรียนลองทำนะครับ อันนี้นะครับเป็นทั้งหมด8ข้อนะครับในการหาผลคูณของจำนวนเต็มเพื่อเป็นการตรวจสอบทบทวนตัวเองว่าเข้าใจในสิ่งที่คุณครูได้สอนแล้วก็ยกตัวอย่างไปหรือเปล่านะครับเหมือนเดิมนะครับนักเรียนก็ดูคลิปนะครับแล้วก็จดบันทึกในสิ่งที่คุณครูได้สอนไปในคลิปแล้วก็ทำแบบฝึกหัดจากนั้นก็ถ่ายภาพสมุดที่จดบันทึกแล้วก็แบบฝึกหัดที่ทำเสร็จแล้วนะครับส่งเข้าไปใน Google Classroom คุณครูก็จะเข้าไปตรวจและให้คะแนนในลำดับต่อไปนั่นเองสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับผม